ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ ครุผู้ประเสริฐยิ่งของพวกเราค่ะ กราบ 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 ค่ะ ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาค่ะ กราบ กราบ กราบ
อืมเจริญธรรมเจริญสุข ท่านสาธุชนคนปรารถนาดีที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของการ ได้ถือ เนกขัมมะบารมี หนึ่งในทัศบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าและของพระมหาโพธิสัตว์ เพราะเหตุแห่งการถือเนกขัมมะเนี่ยทำให้เรารักษาศีล เพราะเหตุแห่งการถือเนกขัมมะมันทำให้เรา คิดให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพราะผู้ปฏิบัติเนกขัมมะเนี่ยจะเป็นผู้มีปัญญารู้ชัดตามความเป็นจริง เบื้องต้นพื้นฐานก็เข้าใจเรื่อง กฎของกรรม เข้าใจว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเร็วหยาบ เราทำกรรมดีก็ได้ผลดี ทำกรรมชั่วก็ได้ผลชั่ว เราให้ก็ย่อมรับการย่อมได้รับการให้ตอบ เราไหว้เขาก็ไหว้ตอบเรา เราตบเขาเขาก็ตบเราตอบ เราด่าเขาเขาก็ด่าเราตอบ เมื่อเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เรา รู้จักที่จะสั่งสมบุญคุณงามความดี ที่จะเป็นเหตุปัจจัยแห่งสุคติภพ เป็นเหตุปัจจัยแห่งความผ่อนคลายโปร่งเบาสบายอุดมสมบูรณ์ เป็นเหตุปัจจัยของการสั่งสมอบรมเจริญทานบารมี เรียกว่าจาคะคือการบริจาค แล้วมันก็ทำลายความคับแคบความเอาเปรียบความตระหนี่มันก็ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพอันงดงามระหว่างเรากับคนใกล้คนไกลคนรอบข้าง ที่มาแล้วและที่กำลังยังไม่มา ด้วยเนกขัมมะมันทำให้เรามีปัญญารู้จักวิถีทางในการบริหารการจัดการ ทรัพย์ วัตถุสิ่งของ และธาตุต่างๆได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนเป็นประโยชน์สูงประหยัดสุดและสร้างเงื่อนไขของความปฏิสัมพันธ์หรือความสัมพันธภาพ เป็นมีเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์อันงดงาม แต่ถ้าเราไม่มีเนกขัมมะไม่ปฏิบัติเนกขัมมะไม่รู้ถึงปัญญาเวลาเราจะให้อะไรใครเราก็จะต้องนึกในใจว่ากูจะได้อะไรตอบแทนมา มันจะให้แบบคับแค้นคับแคบแล้วก็หวังผลอย่าง รุนแรงร้ายกาจ ตัวอย่างเช่น ใส่ซองกฐินสักห้าสิบบาทก็จบซะนานเจ้าพระคุณก็ให้ได้อะไรต่ออะไรตามมาอะไรเป็นต้น แต่ถ้าเรามีเนกขัมมะก็ต้องถือว่า เราเป็นผู้ชาญฉลาดในการที่จะบริหารจัดการและใช้ทรัพย์ เรียกว่าใช้ทรัพย์ต่อทรัพย์ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ทรัพย์ยิ่งให้ก็ยิ่งได้มิตรยิ่งให้ก็ยิ่งได้บุญยิ่งให้ก็ยิ่งได้ บริษัทบริวารยิ่งให้ก็ยิ่งได้วาสนาบารมีถ้าเข้าใจความหมายอย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยในการให้ เนคขมะนอกจากจะทำให้เรา มีศีลรักษาศีลมีกายวาจาปกติแล้วก็มีใจอันเผื่อแผ่และเมตตา เรียกว่ามีจาคะมีทานมัย เนคขมะนี่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่รู้ถึงปัญญาได้ เพราะว่าการได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์การได้สั่งสนทนาธรรมจากกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมการปฏิบัติธรรมมันทำให้เราได้เข้าใจ รู้จัก สำคัญที่สุดก็คือเข้าใจรู้จักวิถีชีวิตวิถีคิดวิถีชีวิตวิถีธรรมพูดของตัวเองอย่างเหมาะสม เมื่อครู่นี้กำลังเลี้ยงหมารดน้ำต้นไม้ซักผ้าอยู่คนก็ไปเตือน ที่กำลังทำเรื่องพวกนี้อยู่คนก็ไปบอกว่าจะใกล้เก้าโมงแล้ว นี่เก้าโมงกว่าแล้ว นึกรำคาญขึ้นมาว่า อีพวกนี้นี่ มันขัดความสุข วัดที่ควรไปมันก็ไม่ไป วัดที่ไม่ควรไปมันก็เสือกมาไปแล้วก็เสือกมา รู้ความหมายไหม ถ้าไปวัดที่ควรไปเนี่ย เราไม่ต้องไปกลัวอันตรายจากสมภารที่ไม่พึงปรารถนา แต่ถ้าไปวัดที่ไม่ควรไปเนี่ยเราก็จะหวาดระแวงสงสัยต่อคนนั้นคนนี้เราก็กลัวอันตรายอาจจะพึงเกิดขึ้นกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเสมอ และอะไรคือวัดที่ไม่ควรไปกับวัดที่ควรไป วัดที่ควรไปคือวัดที่อยู่ในตัวและในใจตัวเองอ่ะ นั่นแหละคือวัดที่ควรไป แล้วไม่ต้องหวาดสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาจากสมภารองค์ไหนเพราะตัวมึงเองเป็นสมภารมึงเอง เออไม่ต้องหวาดกลัวสะดุ้งผวาว่าใครจะมาหลอกมาต้มมาแหกตาเพราะเราก็แหกตาตัวเอง แล้วอะไรคือวัดที่อยู่ในตัวเราในใจเราอะไรคือสมภารที่เป็นตัวเราใจเราก็คือเมื่อวานก็สอนแล้ว สอนให้รู้จักวัดที่พึงไปเพราะวัดตัวนี้มันมาจากคำว่าวัตระแปลว่าข้อปฏิบัติให้ถึงความสงบระงับ หรือการปฏิบัติให้ถึงความรู้ตื่นเบิกบาน มีผู้รู้อยู่ในตัวเรา แต่อย่างเงี้ยวัดอย่างเงี้ยเราเราควรจะไป พูดอย่างนี้เข้าใจความหมายไหม ควรจะเข้าวัดภายในของตนให้มาก มากกว่าวัดภายนอกที่จะไปสร้างแสวงหา แล้วได้วัดภายในอันเหมาะสมแล้วเรากลายเป็นสมภารแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้มีภูมิธรรมวิถีคิดแบบนี้แหละก็เรียกว่าผู้มีปัญญาคิด ชั่วชีวิตหลวงปู่เนี่ย หลังจากเติบโตมา คิดแสวงหาธรรมะปฏิบัติในโพธิธรรมเนี่ยไม่เคยสร้างตะลอนไปดูวัดนั้นวัดนี้ ไปหาสมภารนั้นสมภารนี้ไม่เคย เพราะเชื่อมั่นและรู้ว่าวัดที่ยิ่งใหญ่กว้างขวางโอฬาร สะอาดฉลาดสงบ มันไม่อยู่ไกล มันอยู่ใกล้ๆและอยู่ภายในตัวเรา แล้วก็สมภารที่สุดหล่องามสง่าตีลังกานั่งนอนไม่ใช่อยู่ที่ไหนแต่อยู่ในตัวเราเอง สมภารที่มีปฏิภาณปฏิปัญญสติปัญญามีความชาญฉลาดมีความรอบรู้องอาจสง่างาม ไม่ได้อาศัยกุฏิใครแต่อยู่ในกุฏิแห่งใจเราเอง ถ้าเข้าใจความหมายอย่างนี้มันก็ต้องไม่สร้างไม่ต้องไปแสวงหาครูคนนั้นอาจารย์คนนี้อบรมสั่งสอน แล้วมันก็จะถึงซึ่งความเป็นผู้มีปัญญารู้ชัดตามความเป็นจริง นี่ธรรมะเนี่ยนอกจากมันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องกฎของกรรมเรื่องธรรมชาติแห่งกรรมแล้วเนี่ยมันก็ยังทำให้เราเข้าใจเรื่องการ ทำพูดคิดอย่างถูกตรง ตามทำนองครองธรรม อีกทั้งมันยังทำให้เราเข้าใจเรื่องหลัก สามัญลักษณะสามอย่าง คืออนิจจตาทุกขลักษณะ และอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัย ที่ได้มาจากการเจริญเนกขัมมะปฏิบัติ ถามว่าเราท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าสรรพสิ่งในโลกเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่แปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายแตกสลายในที่สุด คนทุกคนรู้หมด แต่ไม่เข้าใจ รู้แต่ไม่เข้าใจ รู้ทั้งรู้ว่าเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องตายรู้ทั้งรู้ว่ามันตั้งอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็เสื่อมสลาย แล้วก็พอรู้ทั้งรู้เราก็ยังแบกอยู่ยังผูกอยู่ยังหลงไหลอยู่ยังรัดลึงอยู่ยัง เอามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เข้าใจรู้แบบไม่เข้าใจแต่ถ้ารู้แบบเข้าใจก็ต้องเข้าใจว่า มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง หลายสิ่งมันรวมเป็นหนึ่งสิ่งเมื่อถึงคราวดับแตกสลายจากหนึ่งสิ่งมันก็แยกออกเป็นหลายสิ่งแล้วหลายสิ่งนั้นมันก็มีอายุขัยประจำของมัน ดินมันก็มีอายุของมันน้ำมันก็มีอายุของมันลมมันก็มีอายุของมันไฟมันก็มีอายุของมัน ที่มันยังลุกโรงยังแน่นหนายังเอิบอาบไหลบ่าและก็ยังวูบวาบพัดขึ้นเบื้องบนลงเบื้องล่างได้ก็เพราะมันยังไม่หมดอายุขัย มาถึงคราวที่มันจะหมดอายุขัยมันไม่ใส่ใจหรอกว่ามันจะรวมกันเป็นหนึ่งสิ่งมันจะไปของมันท่าเดียว เช่นคนป่วยบางคน เรียกว่าธาตุลมพิการอย่างนี้เป็นต้น ธาตุน้ำพิการอย่างเงี้ยธาตุดินพิการธาตุไฟพิการ แต่พิการก็คือมันเริ่มหมดอายุขัยไงมันเริ่มแสดงอาการสัญญาเตือนสัญญาณเตือนเราว่ากูจะไปแล้วนะกูจะไปแล้วนะ เหตุปัจจัยแห่งการลุกกระพือกำเริบเอิบอาบเซิบซ่าซาบซ่านของกูของมันของเราของเขานี่มันจะไม่อยู่แล้วมันไม่มีเหตุปัจจัยอันเหมาะสมมันก็จะไปแล้ว ห้ามมันได้ไหม ห้ามไม่ได้ ถามว่าทำไมห้ามไม่ได้เราอาจจะอ้างบุญคุณว่ากูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแค่จะให้มึงอยู่กับกูอีกสักพักหนึ่งมึงอยู่ไม่ได้เลยเหรอผมสักเส้นบนหัวกูเนี่ยขอร้องเธออย่าร่วงและอย่างอก ห้ามได้ไหม เออห้ามไม่ได้ หวีแล้วสระแล้วย้อมแล้วบำรุงดูแลแล้วขอร้องมันว่าอย่าหล่นเนี่ยมันไม่สนใจหรอกกูจะหล่นตะพืช ขอร้องมันว่าอย่าเหี่ยวมันก็ไม่สนใจกูจะเหี่ยวตะพืช เออมันนับวันเหี่ยวเลยเหี่ยวเป็นวันๆเลย เหี่ยวทุกเวลานาทีเดือนปี เพราะมันถึงกาลอายุของมันที่จะต้องไป เหล่านี้เป็นสามัญลักษณะพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสามัญลักษณะก็คือเป็นลักษณะอันสามัญ เป็นลักษณะที่คงเส้นคงวา คงที่เสมอ ไม่มีใครมีอำนาจห้ามมันได้แม้แต่สังขารของพระผู้มีพระภาค ก็ห้ามไม่ได้ เมื่อถึงคราวที่จะดับมันก็ต้องดับถึงคราวที่จะเสื่อมก็ต้องเสื่อมถึงคราวที่จะต้องแตกสลายก็แตกสลายเพราะมันหมดอายุขัยของมัน หมดอายุขัยในการดำรงอยู่ของมัน เรื่องนี้ แค่ รู้จักเฉยๆไม่ได้ ใช้คำว่ารู้ไม่ได้ต้องเข้าใจ ทีนี้มันจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเราต้อง ต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ นี่นี่มันจะเอาอะไรมาเรียนล่ะก็ท่านผู้รู้มันตายไปแล้วท่านผู้รู้หลับไปซะแล้วเราจะเอาอะไรไปเรียนไปศึกษาให้เกิดความเข้าใจ นั้นหน้าที่ของผู้เจริญเนกขัมมะก็ต้องปลุกท่านผู้รู้ให้ตื่นจึงได้บอกว่าปลุกสมภารให้ตื่นขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดนี้สักที ปลุกสมภารภายในเข้ามาเสี่ยมมาสอนมาสั่งจะได้ไม่ต้องหวาดระแวงสมภารนอกชีวิตเรานอกกายเรานอกใจเรา พอเรามีสมภารภายในเสร็จแล้วเราก็จะได้รู้สึกปลาบปลื้ม ผ่อนคลายโปร่งเบาสบายแล้วเราไปไหนก็แบกเอาวัดไปด้วยแบกสมภารไปด้วยสมภารกับเราอยู่กัน เราจะสั่งจะสอนกันได้ง่าย ก็บอกแล้วว่าชั่วชีวิตในการมาบวชเป็นพระหลวงปู่เนี่ยไม่เคยให้สมภารองค์ไหนมาสั่งสอน เพราะมีสมภารอยู่ข้างใน ไม่เคยต้องอาศัยครูบาอาจารย์จากที่อื่นมาสั่งสอนเพราะมีครูอยู่ข้างใน แล้วเมื่อไหร่พวกหล่อนพวกท่านทั้งหลายจะรู้จัก ทำให้สมภารข้างในมันฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสของตัวเองสักที มีก็ได้แต่เจ้าอาละวาส คอยอาละวาสผัวอาละวาสเมียอาละวาสลูกอาละวาสญาติอาละวาสคนนั้นคนนี้ เจ้าอาวาสไม่ค่อยมีมีแต่เจ้าอาละวาส เนี่ยมันก็เลยน่ารำคาญนะเมื่อเช้าก็เลย อีห่ายุ่งเหลือเกินไม่รู้ด่าใครแล้วด่าไปลอยๆนะแล้วก็ โยนผ้าลงกระป๋องต่อแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วไปซัก แล้วก็เดินแต่งตัวเดินออกมา กำลังซักผ้า ให้อาหารหมาลดน้ำซักผ้า ไปทำ กิจกรรมภารกิจเดี๋ยวก็มีภาระทุกกรรมที่จะต้องออกไป อะไรอะ โรงพยาบาล สำเร็จ และเย็นนี้ก็ไปที่อะไร ตะโพคู่อีก ก็ อยากบอกลูกหลานท่านที่รักทั้งหลายว่าเพราะเนกขัมมะเนี่ยมันทำให้เรามีปัญญาเห็นป่านนี้เราจะวิจารณ์วิเคราะห์ก็ใคร่ครวญพินิจพิจารณา สิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเราได้เห็นสิ่งที่คนอื่นไม่รู้เราได้รู้สิ่งที่คนอื่นได้ไม่ได้ดูเราได้ดู สิ่งที่คนอื่นไม่ได้สัมผัสเราได้สัมผัสสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ดมเราได้ดมสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ชมเราได้ชม เนกขัมมะมันทำให้เรามีประสบการณ์ทางวิญญาณที่เพิ่มพูนมากขึ้น ผู้ที่เป็นหวังปรารถนาดีต่อวิถีคิดทำชีวิตของตนเองก็ต้องรู้จักสร้างเนกขัมมะให้เกิดเป็นเนืองนิด ทำให้เกิดเนกขัมมะอยู่บ่อยๆ นอกจากมีทานมีมีศีลมีทานมีเนกขมะมีได้ปัญญาเพราะเหตุแห่งเนกขมะมันทำให้ได้ปัญญาแล้วเราก็ยังมีความเพียร หลวงปู่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยอยากลุกหรอกเช้าๆบิด บิดจนเต็นท์กลับอะ เต็นท์สะเทือนอะ บิดจน กระดูกบิดนั่นแหละ กระดูกร้อยกระดูกมันลั่นก่อนมันไม่ลั่นก็ยังไม่ลุกอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายคนก็พยายามมา พยายามมาปฏิบัติ ภารกรรมของตน ที่จะปลดเปลื้องพันธนาการออกจากสันดานของตนให้ได้ออกจากวิญญาณจากใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีวิริยะธรรมวิริยะบารมี แล้วก็มาจนหลับหลับตื่นตื่นบ้างนี่ก็ยังไม่ตื่นยังหลับอยู่ก็มีเนี่ยนะก็พยายามทนนะทนหลับหลับตื่นตื่น เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะยังไม่ทันไรเลยเริ่มบรรลุกันไปตามๆกันแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเนี่ย ก็ทนทนนั่งให้มันหลับหลับตื่นตื่นเคลิ้มอะไรเงี้ย ขนาดวันสุดท้ายยังหลับอยู่เลย <laughs> ก็ ขันติธรรม แต่มันยังไม่ใช่ขันติอันแท้เพราะว่าเรายังยังไม่สามารถชนะเครื่องล่อเครื่องหลอกในใจในอารมณ์เราได้ ได้แต่ขันติแค่โครงสร้างรู้ว่าขันติแต่สร้าง แต่ขันติแท้ๆมันต้องอยู่ในจิตใจเรา เราต้องไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้งผวาต่อเครื่องล่อเครื่องหลอกและสิ่งเร้าเครื่องชวนเครื่องชักทั้งหลาย นี่ผู้รู้ก็ตายไปแล้วบางคนท่านผู้รู้หลับไปแล้วหลับแล้วเหลือแต่ซากตอนนี้กำลังเข้าทรงหลายคนกำลังเข้าทรง เข้าทรงอะไรโมหะไง ความหลงไง กำลังโดนกลายเป็นร่างทรงไปแล้ว ผู้รุ่งเรืองปราดเปรื่องมีปัญญารอบรู้เข้าใจพร้อมรุกรับฉับไวมันตายไปแล้วเหลือแต่ผู้เสื่องซึมหงอยเหงาเฒ่าชราแก่โทรมเหี่ยวงอม แย่สุด ง่วง เออ มันแก่เกินแก่เนี่ยเขาเรียกว่า โทรมเกินโทรมเนี่ย ง่วงเกินง่วงเหี่ยวเกินเหี่ยวงอมเกินงอมสุดเกินสุด ถ้าเราดันไปเข้าทรงในตัวโมหะเข้าไป โมหะนี่มันทำให้ดูแก่นะ ทำให้ดูโง่ทำให้ดูเหี่ยวทำให้ดูซีดเซียวทำให้ดูเสื่องซึมเลยคนมีโมหะนี่จะดูซึมกระทือ สีหน้าแววตาไม่มีแววสีหน้าก็ไม่มีสดความสดใสมีแต่ความอึมครึม เสื่อมเสื่อมโทรมอยู่ตลอดเวลา รัศมีรอบกายก็จะไม่ปรากฏแสงอันรุ่งเรือง คนมีโมหะนี่ไม่ค่อยมีแสงเข้าพวงอะไรกับเขาอ่ะ ไม่ค่อยมี เพราะมันจะคลุมเครือคลุมเครือปุบปุบโผล่ระดับตื่นตื่นสับประงกเงือกง่าเงือกง่าอยู่ตลอดแหละ ถามว่าฟังไหมฟัง รู้ไหมรู้ พูดอะไรไม่รู้ <laughs> ก็รู้ไม่รู้ไงรู้แบบไม่รู้ ไม่รู้ เข้าใจไหมเข้าใจ ทำได้ทำอะไรอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นขันติธรรมนี่มันไม่ใช่เป็นแค่ขันติในกายหรอก งั้นต้องเกิดขันติจากจิตใจ เขาเรียกว่า ถ้าจิตอยู่ในขั้นอัพยากฤตจิตก็ต้องไม่โดนสิ่งเร้าและเครื่องชวนได้ คือต้องไม่โดนเล้าไม่โดนชวนไม่โดนล่อไม่โดนหลอกไม่ให้ชักไม่ให้ใครมีอำนาจมาชักชวนเราไปได้ จิตระดับเนี่ยเขาก็จัดว่าเป็นอัพยากฤตจิตนะ นั่งๆแล้วก็เฉยๆแล้วก็ค่อยซึมไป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 แล้วก็กลนน้ำลายยืดเนี่ยนะเนี่ยพวกเนี้ยพวกระดับอัพยากฤตจิตแต่เป็นฝ่ายกุศลแหละกุศล เออเป็นฝ่ายอกุศล หลายคนเข้านิโรธอัพยากฤตจิตบ่อยๆ ไม่ไม่มี ไม่มีบาป ไม่มีบุญมีแต่เฉยๆแต่สักพักเดี๋ยวมันแสดงออกมาเลย เดี๋ยวมันก็รู้ว่าเป็นฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาปที่แรกก็ทำเฉยๆวางมาดไว้ก่อนโอ้โหกูนั่นนิ่งสงบ สักพักเผลอหันมามองอีกทีเอาหลับไปแล้ว อ่าแสดงให้รู้ว่านี่พวกอะไรมันเข้ามาแทรกมาสิงแล้ว นั้นอย่าไปเชื่อพระเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปเชื่อ อะไรที่มันไม่ใช้ปัญญา ถ้าใช้ปัญญาแล้วเชื่อได้ หลวงปู่จึงบอกว่า สมภารที่น่าไว้วางใจที่สุดคือตัวเรา อยู่ในตัวเราปลุกสมภารท่านนั้นให้ตื่นขึ้นมาวัดที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเข้าไปกราบไหว้บูชาคือวัดที่อยู่ในใจของเรา ในชีวิตเรา วัดตลาด คือความข้อปฏิบัติให้ถึงความสงบระงับ เนคขมะปฏิบัติมันทำให้เรามีขันติอันอันอันสดใสอันยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นขันติในใจไม่ใช่ขันติแค่ในกายหรือทราบ วิริยะขันติ ต่อไปก็มีสัจธรรม มีสัจจะเพราะเนคขมะเนี่ยมันทำให้เราตั้งมั่นอย่างน้อยๆก็มาที่นี่ก็มีสัจจะไว้ในใจว่าเราจะบวชสักเท่าไหร่ เราจะปฏิบัติธรรม กี่วันอย่างนี้เป็นต้น ทำมันจริงๆจังๆมีอธิษฐานไว้ในใจแล้วก็ทำตามสิ่งที่อธิษฐาน อธิษฐานและธรรมสัจธรรม เพราะเนคขมะมันทำให้เราสร้างอธิษฐานและธรรมเป็นนิมิตตัวอย่างเช่นอธิษฐานและธรรมอะไรบ้าง ก็ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขขอสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์เป็นอธิษฐานและธรรมไหม เออ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เป็นอธิษฐานธรรมไหมเป็นทั้งอธิษฐานธรรมและเป็นทั้งทานธรรม เป็นทั้งจาคะธรรมไปด้วย อธิษฐาน อธิษฐานคือสิ่งที่ตั้งไว้ในใจ แล้วก็สัจจะคือทำได้ในสิ่งที่ตั้งอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ อุเบกขากับเมตตา แล้วเมตตากับอุเบกขา ก็เมื่อมีอธิษฐานธรรมเราก็ใส่อารมณ์เข้าไปที่จริงเมตตาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ล้วนๆนะ เมตตาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ล้วนๆ